ตรวจพบว่าเป็นไตระยะ 3 จนกระทั่งคุณแม่สุขภาพไตดีขึ้นได้รายได้เพิ่มนอกเหนือจากงานประจำทำให้สถานะทางการเงินดีขึ้นด้วย สวัสดีค่ะ ปูเป้กันชิสานะคะ ปัจจุบันทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายโครงการกฎหมายค่ะ
สวัสดีค่ะอลังปิยพรนะคะ ปัจจุบันทำงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายโครงการพัฒนาโครงการค่ะ
ค่ะ ก็ต้องเล่าย้อนหลังไปนิดนึงนะคะว่าเราสองคนเนี่ยจริงๆแล้วเราสองคนคนรักครอบครัวมากนะคะแล้วก็ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะให้ครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เมื่อสักประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยก็ครอบครัวเราประสบปัญหาค่อนข้างซีเรียสก็คือคุณแม่นะคะตรวจพบว่าเป็นไตระยะ3นะคะคุณหมอกำลัง plan ที่จะให้ฟอกไตก็คือตอนนั้นเนาะเราก็เครียดกันมากพยายามที่จะหาทุกวิถีทางเลยที่จะช่วยให้คุณแม่เนี่ยดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องฟอกไตเพราะว่าเรารู้ว่าเริ่มฟอกไตแล้วมันก็คือการเขาดาวก็จนกระทั่งเนี่ยได้น้องก้อยนะคะไดมอนด์ก้อยณัฐประภัสชัยประกรณ์วงศ์นะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ gelplus ให้เรารู้จักนะคะแล้วเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ gelplus ในการดูแลคุณแม่จนกระทั่งคุณแม่เนี่ยสุขภาพไตดีขึ้นนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็ ดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ gelplus อยู่นะคะหลังจากนั้นหลังจากที่คุณแม่ดีขึ้นนะคะเราสองคนก็เริ่มที่จะสนใจในการทำธุรกิจกับ gelplus นะคะเพราะว่ารู้สึกมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์เราก็เลยได้รับโอกาสนะคะจากน้องก้อยณัฐประภัสชัยประกรณ์วงศ์ในการที่จะแนะนำตัวธุรกิจให้เรารู้จักเราสองคนก็เลยได้เริ่มดำเนินธุรกิจนะคะอยู่แล้วก็เข้ามาอยู่ในครอบครัว The Winner Team นะคะก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยเนาะแล้วก็ทำให้เราสองคนดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะนอกจากเราจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นทั้งครอบครัวแล้วนะคะก็เราก็ยังได้รายได้เพิ่มนะคะนอกเหนือจากงานประจำเนาะทำให้สถานะทางการเงินของครอบครัวเราดีขึ้นด้วยนะคะทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะต้องขอบคุณบริษัท
ใช่ค่ะ
gelplus นะคะโดยคุณหน่อยรุ่งรัตน์นะคะแล้วก็ไดมอนด์เจไดมอนด์จอยไดมอนด์ก้อยนะคะที่เปิดโอกาสแล้วก็ผลักดันให้เราเนี่ยดำเนินธุรกิจกับ gelplus นะคะแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะไม่สำเร็จเลยแล้วก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้แรงผลักดันแล้วก็สนับสนุนจากทุกท่านที่กล่าวมานะคะก็ขอบคุณมากค่ะ My name is กันชิสา
My name is ปิยพร and we are เจลพัทค่ะ
and we are Gel Plus ค่ะ
ขอบคุณค่ะ